เคล็ดลับในการใช้เครื่องมือ Eyedropper นะครับที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเครื่องมือ Eyedropper หรือว่าเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการดูดสีสวยๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการออกแบบสไลด์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหนึ่งเทคนิคในการใช้งานนะครับที่มืออาชีพเนี่ยเขาใช้กันนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงเนาะโดยก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องมือนี้นะครับแบบง่ายๆนะครับให้กับคนที่อาจจะยังไม่เคยใช้งานนะครับเครื่องมือ Eyedropper เนี่ยก็คือเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการดูดสีนะครับจากวัตถุต่างๆนะครับเข้ามาใช้ในการออกแบบสไลด์นะครับ เช่นนะครับผมอาจจะอยากจะเปลี่ยนตัวของ shape อันเนี้ยนะครับให้มันเป็นสีนะครับที่มันมาจากในเสื้อนะครับของคุณหมอคนนี้เนาะนะครับวิธีการก็คือนะครับให้เราเนี่ยมาที่ตรง shape ตรงนี้นะครับ shape fill นะครับแล้วก็เลือกตรง Eyedropper นะครับและเราก็นะครับเนี่ยเราก็เลื่อนไปนะครับหาโทนสีที่เราต้องการเห็นไหมครับ เราเลื่อนไปตรงบริเวณไหนเนี่ยนะครับสีบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเลือกโทนสีนิดนึงเนาะนะครับให้มัน ดูโอเคนิดนึงนะครับสมมติว่าผมเอาอันนี้ก็ได้นะครับสวยๆปึ๊บ เห็นไหมนะครับสีที่เราดูดมาเนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับซึ่งนะครับเมื่อเราดูดมาแล้วเนี่ยเราอาจจะเอามาปรับโทนอีกนิดนึงนะครับมาที่ More Fill Color นะครับแล้วก็ปรับโทนนะครับให้มันอาจจะสว่างขึ้นสดใสขึ้นนะครับประมาณนี้อ่าเห็นไหมแค่นี้เองนะครับทีนี้นะครับตัวของ Eyedropper เนี่ยนะครับเราจะต้องเลือกนะครับตามวัตถุที่เราต้องการเช่น สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีตรงเฉดตรงนี้นะครับเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ตัวของ Shape Fill นะครับก็คือนี้ Shape Fill อ่ะโอเคไหม แบบนี้นะครับดูสีนี้มาปุ๊บโอเคอันนี้เพราะว่าตัววงกลมอันเนี้ยมันคือเฉดเนาะนะครับเห็นไหมนะครับ แต่นะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีข้อความนะครับเราก็คลุมนะครับและก็มานะครับที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ Font Color นะครับอันนี้คือ Shape Color นะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนสีฟอนต์เนาะเราก็ต้องเลือกตรงนี้ นะครับซึ่งมันก็จะมีเหมือนกันเห็นไหม Eyedropper นะครับเราก็ดูสีนะครับปุ๊บ เห็นไหมนะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถมีสีสวยๆเนี่ยนะครับเข้ามาใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้คือวิธีการใช้งานแบบง่ายที่สุดนะครับแต่ทีนี้นะครับวิธีการที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือนะครับการใช้ Eyedropper ในการดูดสีนะครับจากข้างนอกนะที่ไม่ใช่ใน powerpoint นะครับอ่ะลองดูนะสมมุติว่าผมยกตัวอย่างเช่นนะสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไปเจอสีนะครับจากข้างนอกมาที่มันค่อนข้างโอเคนะครับอย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับสไลด์ของผมเนี่ยนะครับมันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบินไทยนะครับผมก็อยากจะได้โทนสีของการบินไทยเนี่ยเข้ามาใช้ในการออกแบบสไลด์ใช่ไหมนะครับดังนั้นวิธีการก็คือนะครับให้เพื่อนเนี่ยเปิดนะครับตัวของ powerpoint นะครับแล้วก็หน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มาคู่กันโอเคไหมอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็เลือกครับบริเวณวัตถุที่เราต้องการใช้ Eyedropper ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้คืออะไรครับ Shape เนาะเราก็มาที่ Shape Fill นะครับและก็เลือกตรง Eyedropper ปึ๊บอย่างนี้อ่าแต่ทีนี้เนี่ยมันไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมให้เรากด Ctrl นะครับค้างไว้นะครับอย่าปล่อยเนาะ แล้วก็กดคลิกเมาส์ค้างไว้อ่าเป็นไงเห็นไหมเราสามารถดูสีจากข้างนอกได้ด้วยทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย เจ๋งไหมเจ๋งมากเนาะแล้วเราก็สมมติเราอยากจะได้ตรงนี้ เราก็คลิกปุ๊บแค่นี้เองนะ ทุกคนง่ายไหมนะครับ ทีนี้อ่ะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ผมอยากจะได้โทนสีเหลืองๆอ่าแบบนี้ โอเคไหมผมก็คลิกนะครับ ตรงนี้ผมต้องการเปลี่ยนสีอันนี้ใช่ไหมและก็มาที่ตัว Shape Fill คลิกเหมือนเดิมครับ Eyedropper กด Ctrl ค้างไว้ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ อย่าปล่อยเนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้ปึ๊บอ่าเห็นไหมนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถมีสีนะครับสวยๆเนี่ยมาใช้ในการออกแบบสไลด์ได้แล้วอ่ะลองทำดูเนาะแบบนี้ปึ๊บโอเค ได้อยู่นะนะครับแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตรงนี้เนาะอันนี้เป็นสีขาวนะฮะโอเค ประมาณนี้ไหมนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถนะครับใช้ Eyedropper เนี่ยในการดูดสีนะครับ ข้ามนะครับหน้าต่างได้แล้วนะ ไม่ว่าเราจะเปิดนะครับตัวหน้าต่างอะไรอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเราไปเจอสีสวยๆเนี่ย เอ๊ะ เราอยากจะเอามาลองใช้ในการออกแบบสไลด์ดูเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใช้วิธีการเหล่านี้ได้นะครับ ก็ลองเอาสิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้นะครับ ไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับ